สุดยอด
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราเจอกับเจ้า MU-X นะฮะตัวนี้ตัวท็อปสุดขับ 4 นะฮะ เป็น 2022 นะฮะตัวใหม่ล่าสุดของเจ้า MU-X นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อป 1,500,999 ตีถ้า1.6 ล้านแล้วกันกลมๆ
อ่า
ก็ วันนี้นะฮะก็คือคุมโทนดำครับทั้งหมดเลยคุมโทนดำนะอย่างที่หลายๆคนดูนะฮะบางคลิปที่น้าทำไปก็คือจะเป็นยาง 265 58แต่จริงๆแล้วจะไม่โหลดนะฮะแต่ลำนี้ใส่ 265 658 นะฮะแล้วก็ล้อเป็นตัว Venom 6 ตัวใหม่ล่าสุดของค่ายเลนโซ่นะฮะ แล้วก็ตัดด้วยคิ้วดำคิ้วดำนะฮะแต่ลำนี้พิเศษใส่ไข่นิดนึงนะฮะก็ยังไม่เคยทำก็เลยลองทำดูนะฮะคือจริงๆแล้วลำนี้ลูกค้าอยากโหลด คือจริงๆแล้วตัวโฟวินนี่ก็คือ หน้ามันค่อนข้างที่จะต่ำเพราะว่ามันจะหนักหน้าแต่ว่าลำนี้ทั้งหน้าน้าโหลดมาประมาณไม่ถึงนิ้วครับไม่ถึงนิ้วส่วนในด้านหลังจริงๆแล้วสเต็ปจริงๆที่เราทำกันหน้า 1.5 หลัง 2 ทั่วๆไปนะครับแต่ลำนี้ผมทำที่หน้า ทั้งหลังแค่ 2 นิ้วครับ ไอ้ทั้งหลัง 1 นิ้วฮะทั้งหลังผมทำ1นิ้วปกติผมจะโหลด 2 นิ้วแต่ลำนี้ผมเลือกที่จะทำ1นิ้วเพราะว่าสเปคยางมันจะเป็น2 6 5 6 58 BF นะฮะ ในเซ็ตโหลดของเจ้า MU-X ลำนี้นะครับผมได้ใส่โช้ค Profender ทั้งหน้า Queen Series ทั้งหลัง sub tank พร้อมสปริงโหลดนะครับแต่ว่าสปริงโหลดของ ตัว Profender จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งฮะแต่ถ้าเกิดเรามันจะมี ลูกยางรองอยู่ใต้โช้คนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเอาออกเมื่อไหร่ปุ๊บล้อหลังก็จะลงแต่ถ้าเราเสริมขึ้นไปเมื่อไหร่ปุ๊บ ล้อหลังก็จะขึ้นแสดงว่าขึ้นมาปุ๊บก็แสดงว่าโหลดแค่1นิ้วครับก็เป็นหน้าหนึ่งหน้าไม่ถึงนิ้วนะฮะลำนี้นะแต่ ในด้านหลังผมทำไป1นิ้วนะฮะ จบหล่อกับเจ้า BF โคตรหล่อเลยบอกได้เลยคุมโทนดำนะฮะ คุมโทนดำ Venom 6ลำนี้ก็สวัสดีครับน้าแป๊ะ
สวัสดีครับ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 
น้าแป๊ะอีซูซุหัวลำโพง
ครับ อีซูซุเมโทรหัวลำโพงวันนี้นำรถมาจากฟาร์ม MU-X นะฮะ
ครับผม
มาหาน้ากมลให้น้ามนจัดให้ครับ
ครับผม วันนี้ก็เป็น FC นะแป๊ะ
ใช่ครับ
เป็น FC ผม
ครับ
บอกอยากได้แบบนี้
อยู่ พี่ออสฮะอยู่นนทบุรี
อยู่นนทบุรี
ครับผม
จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลย
สวยมาก
สวยมากต้องให้น้าจัดเขาบอก
คือจริงๆ คือจริงๆที่เราทำกันส่วนมากถ้าจะเป็น6นี้จะเป็นยางเบอร์นี้จะไม่โหลดกัน
ครับ ครับ
ลำนี้เราโหลดมานิดนึง
นิดนึงฮะ
ลูกค้าอยากได้
อยากได้ครับ
ครับผมก็เป็นสเต็ปหล่อ
มันจะพอดีสเปคพอดีนะครับ
โอ้โหแน่นมากครับดูสวยมากครับนะบอกเลยครับนะแป๊ะสวยมากครับ
แน่นมาก <laughs> แล้วยังใส่คิ้วน้าด้วยครับคิ้วดำ
ครับผมสวยมากครับก็ น้าแป๊ะอีซูซุ
เมโทรหัวลำโพงครับฟาร์มิวเอ็กครับ
เมโทรหัวลำโพงนี่เลยคือจริงๆแล้ว น้าแป๊ะจะเป็นกูรูเรื่อง
มิวเอ็ก
อีซูซุ MU-X
ครับผม
ใครที่อยากได้ดอกเบี้ยจิ๊บจิ๊บ
ครับ
มีแน่นอน
ดอกเบี้ยถูกครับ
ดอกเบี้ยถูก
โปรจัดเต็ม
โปรจัดเต็ม
ครับ
มาทำกันอยู่ประจำ
ใช่ครับ
น้าแป๊ะฝากเบอร์โทรหน่อย
ได้099นะฮะ5159263หรือ inbox โทษนะ inbox เฟซบุ๊กมาได้นะครับ
ครับผมน้าแป๊ะ
ครับ
น้าแป๊ะอีซูซุ
ได้ไปอีซูเมโทรหัวลำโพงครับ
หัวลำโพงครับนี่ก็น้าแป๊ะก็จะเป็นกูรูเรื่อง
อีซูเมโทรหัวลำโพง
MU-X นะฮะเดือนเดือนหนึ่งขาย MU-X 30 คัน 40 คันเยอะมากครับ
ครับทุกรุ่นทุกแบบ
หลาย หลายๆขับก็อาจจะรู้มา ก็ดูน้าแป๊ะอยู่
ครับ
สำหรับใครที่ดูน้าแป๊ะอยู่นะฮะ
เชิญนะฮะ
สำหรับเจ้า MU-X ไปหาน้าแป๊ะเลยไม่ผิดหวัง
ยิ่งตอนนี้ยิ่งขายดีครับ
ขายดีใช่ไหม
ลูกค้าเพื่อนสมาชิกจะหาไปเที่ยวปีใหม่
ครับผมตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
2022
MY 2022 ครับโมเดล 2022
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่จะออกรถนะฮะได้เป็น body ใหม่แน่นอนครับตัวนี้นะ
ครับ นี่เดี๋ยวทยอยมาแต่งกันนะเรื่อยๆครับให้น้าจัด
โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ติดตามไว้
ครับ ครับ
อยากได้ทรงนี้
ครับ
แน่นๆแบบนี้หล่อมาก
แน่นๆหล่อมาก
ครับผม
<laughs> สุดยอดครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้าแป๊ะด้วยนะครับ
ขอบคุณครับน้ากมลครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ